ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าเราคงต้องสร้างผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีด้าน เอ ไอ มากขึ้น แต่จริงๆ ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยหัวใจสำคัญของการศึกษาต่อไปเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราจะเสริมทักษะความเป็นมนุษย์ได้ยังไง เพราะหลายเรื่องที่เราพยายามจะสร้างให้คนเก่งเนี่ยผมเชื่อว่าไม่กี่ปีข้างหน้ายังไง เอ ไอ ก็เก่งกว่าเรา มนุษย์จะอยู่ได้ต้องมีอะไรบางอย่างที่ เอ ไอ ไม่มี และทักษะตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางสังคม ภาษาอังกฤษใช้ soft skill ภาษาไทยคือจรณทักษะ ตรงนี้แหละคือสิ่งที่จะต้องเร่งสร้างเพื่อที่จะทำให้คนสามารถยืนได้ และมันมีภาคเศรษฐกิจ เราอาจจะนึกถึงเรื่องของสุขภาพ แต่จริงๆผมใช้คำว่า Care Economy ทั้งหมดที่ยังต้องใช้คน ซึ่งคนไทยเก่งอยู่แล้วได้รับการยอมรับอยู่แล้ว การดูแลไม่ใช่แค่คน ดูแลสิ่งแวดล้อม ดูแลชุมชน ดูแลซึ่งกันและกัน ตรงนี้แหละจะเป็นหัวใจสำคัญของการศึกษาด้วยที่จะต้องมุ่งเพื่อตอบสนองให้คนเนี่ยมีโอกาสและมีที่ยืนไม่โดนทดแทนโดย เอ ไอ ไปทั้งหมด